ติ่งแน่ อิ่มเอมใจเวอร์
รู้สึกมีความสุข ไม่ได้เห็น moment แบบนี้นานแล้ว
ฮัลโหล มาพบกับพวกเราอีกแล้วในรายการติ่งแน่
ตอนนี้ EP ที่2แล้วนะคะ
ใช่ใช่
EP ที่แล้วสนุกไหม
ใช่ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณอ้อน
เราจะมา reaction รักหลับกับออฟกัน special
ใช่ เปิดบ้านไม่มีเหงา
เปิดบ้านใหม่
อะไรวะ
5 4 3 2
เปิดบ้านไม่มีเหงาเพราะมีนีโอกับข้าวตัง
ใช่ใช่แล้วก็
แต่ว่าทุกคนก่อนที่เราจะไป react ใช่ปะ ก่อนที่เราจะไปแล้วเราก็ ในรายการอ่ะเขามีคอนเซปต์ว่าจะต้องถามแบบว่าแขกรับเชิญว่าเอ้ยคุณอ่ะนอนท่าไหน
เอ้ย ท่าไหนใช่เป็นกิมมิคของรายการนี้
ใช่เราก็จะแบบอยากรู้บ้างอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราหลับท่าไหน
ซึ่งคนดูอาจจะไม่อยากรู้แต่อยากบอก ไหนๆก็มา react แล้วทั้งที
ไหนคุณนอนท่าไหน
กำลังจะโยนให้มึง กูอ่ะถ้าแบบว่านอนแบบนอนหลับแบบท่าสบายจริงๆอ่ะจะคือนอนหงายแต่ว่านอนหงายแล้วแบบมัน อย่างที่ทุกคนรู้ว่านอนหงายอาจจะเกิดผีอำหรือเกิดทางวิทยาศาสตร์มากแบบว่ามากๆจริงๆก็เลยแบบว่า
อ่า
กลัวแบบว่าอยากบางทีแบบว่าอยากนอนหรือก็จะนอนตะแคงกอดหมอนข้างอะไรอย่างงี้ท่าปกติ
เหมือนอ้อนเลย นี่เป็นคนไม่ชอบนอนแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้านอนอย่างเงี้ยจะนอนกลนเว้ยทุกคนเพราะว่าชั้นคอเรามีเหนียงใช่ปะ
เออ
มันก็จะตีกันอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบมันก็จะแบบหายใจเข้าหายใจออกมันก็จะแบบเป็นเสียงกรนออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบแล้วมันก็นอนไม่สบายด้วยแล้วก็อย่างที่อ้อนบอกว่าแบบเป็นคนโดนผีอำบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยต้องนอนกับตะแคงแล้วก็ติดหมอนข้างแบบมากๆต่อให้มีหมอนหนุนกับหมอนข้างสองอันให้เลือกเราก็จะเลือกหมอนข้างไม่เลือกหมอนหนุน
เออ อืม ใช่ ใช่ นี่แหละ
ใช่
สไตล์ของคนโดนผีอำบ่อยก็จะแต่เมื่อก่อนอะคือแบบโคตรติดแบบว่าติดแบบว่าต้องนอนหงายไม่งั้นนอนไม่หลับแล้วพอแบบว่าเหมือนเพื่อนทักว่าก็มึงนอนหงายก็เลยโดนผีอำก็เลยลองเปลี่ยนท่านอนดูมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าจริงๆแล้วเราควรแบบจะนอนท่าไหนให้ผีไม่อำ
เอ อ ใช่ ใช่
อ๋อคอมเมนต์บอกด้วย
เราไปดูกันอยากดูแล้ว
โอเคเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
ติ่งแน่ๆ
เย้เย้อ้าว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเหมือนกัน
รอคลิปนี้นานมาก
คนเรารอมาตั้งนานแล้วเพราะว่าเราว่างไม่ตรงกันสักที
เขาลงตั้งแต่วันไหนนะ สักวัน
ใช่ลงสักพักแล้ว
เดี๋ยวให้คนตัดต่อไปหาว่าเขาลงมากี่วันแล้ว
ใช่
เย้เย้ เย้เย้
My roommate ปะเจอรักเธอจนหยุดหายใจ อุ้ยมาแล้ว
ขอขอบคุณโค้กแค่มีโค้กไกลแค่ไหน
อร่อยอยู่นะโค้กน่ะ
ใช
ก็ใกล้ใจ
่
แต่เขาไม่ ให้เรา
สวัสดีครับ
ไอ้เต้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ คิดถึงเซฟเฮาส์คิดถึงเพื่อนๆน้องๆ
ทุบกล้องเลยแม่
คนในเซฟเฮาส์เลยนะครับ
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงเหมือนกันเลยรีบไปเลยเซฟเฮาส์ไหนซ่อนกล้องไว้ตรงไหนกันบ้างนะ
นี่ที่มาช้าคือเตรียมของมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะเรารู้ว่าเราต้องเอาของมาเยอะเราแบบมาแล้วก็มาแบ่งคนอื่นด้วยไงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากเรา
กระเป๋าเดียวมาซ้ำขัน
มึงแบบนี้น่ารักอ่ะ
คนที่อยู่ในเซฟเฮาส์อะที่คุณสนิทสนิทด้วยอะมีไหม
ปะปีขาวมาก
ที่แสบๆอะ
ตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเรา
ทำไมเขาตัดผมทรงนี้
ตัวติดกัน
อีกคนนึงก็ดีสุดอีกคนนึงก็
เออ
ได้รับรางวัลใช่ไหมส่วนอีกคนนึงเนี่ยได้รับแฟนคลับ
อ่า เออ
ตอนนี้อยากเจอแล้วน้องๆตัวแสบของกันนะโหในรายการเซฟเฮาส์นะเฉิดฉายมาก
ได้เลยปะ
อยากรู้
นี่ขนาดไม่
ปี
ว่าอยู่ในรายการนี้น้อง
ได้ไปนะ
ไหน
โอเคถ้าอยากเจอพวกเขาแล้วน้องๆเชิญมาเลย
โอ้ยเขาตังกันนี้โอ้ เดี๋ยวก็คือแสบจริง พูดไม่ทันขำขันเลยขำขัน
อันนี้คือไปขโมยเพื่อนผมมาเหรอ
กระเป๋า
คล้ายกัน
คล้ายๆกัน
เลือกให้เหมือนถูกคนด้วยเอาไปเก็บแล้วมานั่งบนเตียงซะ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยเขาตังแล้วล่ะอ่ะ
ผมก็ตังครับ
ผมลีโอครับผม กันครับ กันครับ
เอาจริงๆไม่คิดเลยว่าสองคนเนี้ย
โอ้ยน่ารัก
จะสนิทกันได้
ไม่ทางเดียวกันตั้งแต่น้องเข้ามาที่ตึกแล้วก็มีงาน outing ของบริษัทเราก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อเหรอ
ใช่กันกับนีโออยู่ด้วยกันหลังจากนั้นเริ่มมีนัดนอกรอบด้วย
อ๋อมีก่อนหน้านั้นเหรอ
ว่าเข้าตึกมาแรกเนี่ยนี่เป็นคนทำให้ผมแจ้งเกิดเลย
แต่ว่าเอาดีๆวันนี้เนี่ยน้องๆที่รักของกันทั้งสองคนเนี่ยมาเยือนถึงที่ทั้งทีในฐานะเจ้าของรักหลับเฮาส์วันนี้นะครับเราเนี่ยต้องมาฉลองให้ชื่นใจกันหน่อย
รักหลับเมา
โอ้โห
ทำ react ใหญ่ๆหน่อย อย่างเงี้ยค่อยหน้าไปหยิบหน่อย
โอ้ยมึง
โอเคน้องๆจัดเลยนะนี่โค้กไม่มีน้ำตาลนะ
จัดเลยนะ
วันนี้วันดีนะครับเรามาฉลองความรักความผูกพันนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทั้ง4คนนะครับผมในบ้าน Safe House เนี่ยเป็นพวกคุณ3คน แต่ว่ารักหลับเฮาส์เนี่ยเป็นพวกเรา4คน ขอประสานงานหน่อยได้ปะ
เอ้ย ข้าวหลามหนองมน
คืออะไรวะ
อะไรวะ
ไม่มีใครชนเลย
อ๋อชลบุรี
โอเค โอเคดีโอ
ข้าวหลามหนองมน
โอ้ยพี่กันน่ารักมากเลยอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาถามเรื่องการนอนกันดีกว่าปะปี
เห็นปะ
ว่าข้าวตังกับดีโอเนี่ยเขาเป็นยังไง
เขาถาม
เฮ้ยแต่ผมมีคำถามเรื่องการนอนมาเหมือนกัน นอนอะไร ยากที่สุด
นอนหงาย
นอนนิ่ง
ผิด นอนโกน อ้าว อันนี้ถ้านั่งโกนนี่คือง่ายนะ บางทีมันมีปัญหาเยอะ
โอเค โอเค
ไม่เอาไม่เป็นไร
โอเค โอเค
เตรียมมากเหมือนกัน
กูไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่แต่โอเค
ไม่น่าเชื่อ
นอนอะไรปังที่สุด
นอนทับ
ไม่ใช่
นอนทับลูกโป่ง
เฮ้ยอันนั้นดังปังเลย
อันนั้นไม่ใช่เหรอ นอนมีนอนมี
Not me เหรอ
อ๋อนั่นมันนอนมี
ขายของเก่ง ขายของเก่งดีมากเขาตัง
แต่ว่าหนึ่งในสองคนนี้ครับ มีหนึ่งคนเป็นแฟนคลับกันอรรถพันธ์
หนูค่ะหนูด้วย
เขินเลยด้วย
เฮ้ย
ทรงนี้เก็บทรงนี้ ทรงอยู่ เฮ้ยตั้งแต่แบบตอนนั้นเข้าตึกมาวันแรกเลย
มานั่งคุยด้วยกันนะเขาต่างจะได้รู้ นั่งเมาพี่กันกัน
อยู่แบบตรงชั้น30แล้วแบบเฮ้ย
น่ารักดี
น่ารักครับน่ารักครับน่ารักครับ
อยู่ในใจเลย อันนี้เก็บอาการเหมือนกัน
ปกติกันอ่ะไม่ค่อยได้คุยกับข้าวตังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้เข้า Safe House อ่ะแล้วก็มีโอกาสได้นอนด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็คือวันแรกก็ชวนข้าวตังคุยด้วยอะไรเงี้ย
พี่เนี่ยไปถามคนอื่นเขาเยอะแยะแล้วพี่เนี่ยไปชอบพี่กันตอนไหนพี่กันตอนไหน
ชงมาก
ที่ชอบตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานกันแรกๆตั้งแต่ตอนเริ่มทำงาน
โอ๊ยแล้วบอก
ตั้งแต่ตอนเริ่มทำงาน
มึงกูคิดดังกว่านี้ได้ไหม
เรามาถามเลยดีกว่า
มึงน่ากูเฮียแน่เลย
มีท่านอนของแต่ละคนว่า
เปลี่ยนเรื่องแหละเขิน
หลับแบบท่าประจำของเราเลยเอาข้าวตังก่อนดีกว่า
บางวันเราก็นอนหงายบางวันเราก็นอนตะแคงบางวันเราก็แบบนอน
เขาเปลี่ยนเรื่องอ่ะ
แต่ว่าไม่นอน
กูสามีอันนี้มาเพื่อไว้กรีดปิดปาก
แต่ว่าปกติเมื่อก่อนฉันนอนคว่ำตอนเด็ก
ในลองนอนให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้คือไม่นอนหงายก็นอนหงายปกติ
แต่ถ้านอนกับพี่กันก็จะนอนอย่างนี้
วันนี้นะครับก็เข้าสู่รายการรักหลับออฟกันนะฮะ เป็นตัวออฟนะฮะวันนี้ครับ
เนี่ยกันน่ะก็จะมีผ้าเน่าอยู่ข้างในนี้ผืนหนึ่งสอดไว้ก็มีผ้าจริงอันนี้
อยากดูเหรอ
ตรงนี้ กันก็จะแบบนี้บางทีก็จะหมุนแบบนี้แต่ว่ากันน่ะก็จะเอาเท้าหนีบผ้าไว้เพราะผ้ามันแบบว่าลื่น
มันจะลื่นไหลตกเตียง
ทุกอย่างมันลื่นไปหมดเลยอ่ะกันมีพูดคำนี้ด้วยผ้ามันลื่นจังเลยผ้ามันลื่นจังเลย แล้วตอนเช้าอีนีโอก็จะอย่างนี้
อีนีโอเป็นไงครับไหนอีนีโอ
พร้อมกับกีตาร์อะไรผมไม่รู้ จะบอกว่าข้าวตังเนี่ยเขาเป็นคนนอนหลับยากนะแต่ว่าเขาเป็นคนหลับง่ายบนเก้าอี้ ทำไมอะครับ
เก้าอี้อย่างเก้าอี้ที่มันมีพนักอย่างเงี้ยพี่อ๋อ
อย่างเงี้ย
คล้ายๆโซฟาที่มันอย่างเงี้ยใช่เราก็จะแบบ ขาพาดหัวพาด
แล้วก็หลับ
อย่างเงี้ยนึกออกว่า get
บางทีนั่งเล่นๆอยู่แล้วแบบ หายไปเลยตื่นมาอีกทีเช้าก็มี
วันที่ไปแบบ safe house ใช่ป่ะมันข้างล่างอยากเปลี่ยนบรรยากาศที่นอน กันนีโอเขาตังสามคนเดินลงมาโอเคเรามานอนที่นี่กันนะมันมีโซฟาหนึ่งนอนได้ยาวๆแล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีเก้าอี้อันหนึ่งเล็กๆนอนไปสักหนึ่งตี 4ยุงเริ่มกัด นอนไม่ได้เลยกันแบบหูตื่นหันมานีโอนี่คือไม่มีผ้าอยู่ที่ตัวเลยคือแอร์มันร้อนมากตอนนั้นก็เลยปลุกนีโอขึ้นไปนอนข้างบนกันพี่ผมนอนแล้วนะข้าวตังขึ้นไปนอนข้างบนกันครับครับครับแต่หันมาอีกทีไม่มีใครลุกเลย ไปนอนข้างบนคนเดียว
แล้วนีโอล่ะอยากรู้ว่านีโอนอนท่าไหนปกติ
คือบางวันผมก็นอนท่าพระนะแต่ถ้ามีวันไหนที่ไปออกกิจกรรมที่อื่นอาจจะไปนอนท่าพระจันทร์อะไร
เครียดเลย โอเค โอเคโอ้ยเราพูดเหมือนกันเลยพี่กันโอเค
ขาเราจะกางเหมือนแผ่รัศมี เราจะเอามือเนี่ยมาไปตรงนี้ ประมาณ
แล้วขาเป็นอย่างนี้
ใช่ขาจะเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นท่าที่นอนสบายมากถ้าขาตรงเนี่ยรู้สึกแปลกๆมันเหมือนเกร็งแล้วนอน อ้าปาก ผมเป็นคนหายใจทางจมูกตอนนอนไม่ได้
เอางี้เคยตื่นมาแล้วแบบท่านอนแปลกๆว่ะ
เวลาที่นอนไม่หลับแบบนอนไม่หลับเลยอ่ะจะชอบมีท่านอนแปลกๆแบบน่าจะนอนเนี่ย พอหลับแล้วมันจะแบบมีช่วงแบบ
มันจะลงไปเองอ่ะ
สะดุ้งตื่น
เห็นนีโอเขาแบบนี้นะครับเขาเคยติดผ้าเน่าจนร้องไห้เลย
แล้วคือที่ร้องไห้เนี่ยคือเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราไปแข่งบาสที่อินโดนีเซีย แล้วก็คือไปก็เอาผ้ากอดไปแต่เวลาไปแข่งเนี่ยก็ต้องแอบกอดนะคือไม่อยากให้เพื่อนเห็นเพื่อนเห็นคือแบบ
เดี๋ยวโดนล้อ
เหมือนตอนขึ้นเครื่องเงี้ยแล้วก็เอาผ้าเน่าเนี่ยซ่อนไว้ในใต้ผ้าห่มก็คือตอนนั้นเรารีบไงเราก็เลยแบบรีบลงมาแล้วก็ลืมนึกถึงผ้าเน่าเงี้ยพอเปิดเป้ผ้าหายตอนนั้นก็แบบ มันร้องไห้เลยอะเพราะว่าแบบ
เราอยู่อินโดนีเซีย
อยู่อินโดนีเซียคือแบบมันเอากลับมาไม่ได้แล้ว
ส่งออกไปแล้วส่งออกไปแล้ว แล้วมีคนถามว่านีโอเป็นไร
อะไรนะ
มีคนถามว่านีโอเป็นไร
ก็คือแบบเรานั่งอยู่ตรงริมหน้าต่างก็เลยแบบก็เลยหันหน้าเข้าหน้าต่างพระเอก MV อะพระเอก MV
เพลงนี้เขาดีจริงๆ เก็บความรู้สึกเก่ง
ข้าวตังพี่ได้ยินมาว่าเราเนี่ยเวลาไปนอนต่างจังหวัดหรือว่าไปนอนต่างที่เนี่ยเราจะมีการซื้อเตียง
ใช่
แล้วโรงแรมมันไม่มีเตียงให้นอนเหรอเราต้องซื้อเตียงไปเอง
ไม่ใช่แบบนั้นเราคือการแบบเอาเหรียญไปวางบนหัวเตียง อะไรอย่างเงี้ย ใช่เราได้ยินมาว่าเขาก็จะมีเจ้าที่หรือว่า
ไปนอนต่างที่มันจะมีแบบเจ้าของเตียงอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า
คือความสบายใจ
จนตอนนี้
5 บาท 10 บาทใช่
แต่ถ้าตอนนี้เตียงเขาราคาขึ้นไม่ใช่5 บาท 10 บาท
อ่ะสองคนนี้เนี่ยไหนๆมารักหลับเฮาส์ทั้งทีเนี่ยวันนี้เอากระเป๋ามาใหญ่โตเปิดให้ดูหน่อย เอาของเข้าตังก่อนดีกว่านะฮะ
เริ่มจากของที่ต้องเอาไปทุกครั้งแต่ไม่ค่อยได้ใช้ดีกว่า ก็คือ
พกไปให้อุ่นใจ
พกไปให้อุ่นใจ
อุ่นใจ
แบบเราไปเที่ยวเราไปพักผ่อนเงี้ยอยากเอาหนังสือไปอ่านจัง
แล้วนี่คือหนังสืออะไร
ครับ
ที่ใดมีความเศร้าอ้าวทำไมถึงเป็นเรื่องเนี้ยเป็นเหมือนเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปรียบเทียบต่างๆ
เหมือนกูเลยกูชอบพกไปแต่ไม่อ่าน
เปรียบเทียบความรักระหว่างยุคอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยหนังสือลึกล้ำนะเนี่ย
แล้วก็อันนี้ครับ
อันนี้ได้ใช้จริง
ใช้จริง
อันนี้
ลำโพงกันเลยเหรอ
ไอ้ตรงนี้อยู่ตรงไหน
อันนี้ safe house เลยกลางโต๊ะกินข้าวเลย
จะมีหูฟังครับหูฟังเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
มีทั้งแชร์และไม่แชร์ มีอะไรอีก
กล้องฟิล์มครับ
กล้องฟิล์มอีก
ไม่ได้ใช่เพราะว่าเรา
ได้เอาบ้างเอาเข้าไปบ้างใน safe house
เขาได้
ไป
ได้เขาอยู่
เขาฟังน่ะ
ดูเป็นเด็กมีมารยาทด้วย เขาอยู่เท่าไหร่วะ
ใช่เพราะว่าบางที่เนี่ยมันไม่มีไดร์เป่าผมให้
ก็เลยต้องพกไปเอง
ใช่ไดร์เป่าผมหนึ่ง กางเกงตัวโปรด
อันนี้
safe house ด้วยเพราะว่ามันใส่สบายเราจะเอาไว้ใส่นอนถ้าวันไหนเราอยากนอนแบบผู้ดีเราใส่ตัวนี้ถ้าวันไหนอยากนอนแบบเขาเรียกว่าสบายๆหน่อยเราจะใส่ตัวนี้ เป็นขาสั้นเป็นโปรดสองตัวอันนี้ กางเกงของคุณเตตะวันให้มานะฮะ
เฮ้ยอันนี้สบาย
เสื้อนอนนะฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะเสื้อนอนเฉยๆอันนี้ก็หูฟังปกติ ไม่ฟังเพลงแบบไม่อยากแชร์ ก็สเปรย์ฉีดหมอน
เอาไว้ให้นอนหลับ
ใช่นอนหลับต่อไปอันนี้ก็พีคเหมือนกัน
ทำไม
แบบเอ้ยไอ้หน้าอย่างนี้นี่มันพกหนังสือเหรอ ว่าเรานอนไม่หลับอะไรเงี้ยเราจะชอบเอาหนังสือขึ้นมาอ่าน ไม่มีความรักครั้งไหนที่สูญเปล่า กางเกงในนะ ต้องบอกว่าเซฟเฮาส์เนี่ยให้ประสบการณ์ผมอย่างนึง ว่าเวลาจะไปไหนให้พกกางเกงในไปเยอะๆออกจากเซฟเฮาส์ไปห้างเลย จัดมาเลย
จะบอกว่าเมื่อกี้เราก็คุยถึงเรื่องแบบบ้านเซฟเฮาส์กันมาเยอะแล้ว วันนี้เราก็เลยอยากระลึกความหลังความสนุกของบ้านเซฟเฮาส์มันมีอยู่เกมเกมหนึ่งซึ่งกันออกมาแล้วแล้วกันไม่ได้เล่น เป็นเกมชี้หน้า ซึ่งกันกับนีโอได้เล่น เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้กัน
ได้ เกมนี้เนี่ยคู่แรกนะครับจะเกิดขึ้นระหว่างคุณอรรถพันธ์แล้วก็ข้าวตังครับ
ข้าวตังยอมให้แน่เลยอ่ะ
เขินแน่ๆเลยถ้าเป็นข้าวตังอะ
นะ เออตากันนี่หว่าลืม
ใครอะ
ตาย
โอ้ยแพ้เลย
เดี๋ยวตัดสิน
ตากันเหรอ
นี่กันก่อน
โอเค
เป็นกูยอมไม่ได้
นีโอและปะปีมาดูกันว่ารอบนี้ใครจะชนะ
คู่นี้สูสี
กลัวนีโอ
เออใช่นีโอ
พี่เอา
เอาเลยปะ
แบบปีอะขี้โกง ชอบขี้โกง
เอาเลยปะ
เอาพี่เอาก่อนนะ
ขนาดเสยยังหล่อเลย
คู่ชิง
ใครมาเอาผมเลย1 2 3 4
เอ้ย
ไป ไป
ข้างข้างได้อยู่ได้อยู่
แปะตึก เล่นเกมมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยดื่มโค้กเย็นๆเพื่อความสดชื่น
จะบอกว่านะครับทุกคนเกมเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นการ warm up เพราะว่ากันมีเกมของคนจริงมาให้เล่นกันด้วย
เห็นเขาต่าง วอร์มมา
กันได้เตรียมไว้แล้ว
พูดถึงเกมรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยโค้กเขามีโฆษณาชุดใหม่นะที่เนื้อเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเกมแล้วใช้โค้กเนี่ยนะครับเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เชื่อมโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแล้วก็โลกเสมือนเนี่ยเข้าด้วยกันเป็นการสร้างช่วงเวลา real magic ที่แท้จริงเอางี้เราถือโค้กดื่มไปด้วยดูไปด้วย
มันอยู่ในโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โห โห
เล่นเกมประมาณเนี้ยแบบเขาสู้กันแบบ
เคยเล่นด้วยเหรอ
โคตรดูเดือดใช่
เหรอ
ใช่
หน้าเหมือนพี่เมฆจิรกิจ
ใช่
แต่เพลงอะไรแบบนะมันฟังแล้วดูรู้สึกแบบ รู้สึกโหงขนลุกอะไรสักอย่าง
มนต์ขลังมนต์ขลังเพลง
พี่ออฟก็หน้าเหมือนนะ
เหมือนค่ะ
เหมือนแฟนกู
Oh my god ฉันได้ร้องกรีดเลย ทำหน้าเหมือนพี่ออฟสิ
ทำไม่ได้
จริงๆเกมเนี่ยมันต้องมีคนแพ้คนชนะนะแต่ในโฆษณาตัวนี้เนี่ยเขาแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แบบไม่สู้กันแล้วเราก็มาเป็นเพื่อนกัน มันเกมเมื่อกี้
เหมือนอยู่ใน safe house ไงเวลาแบบเอ้ยเราสู้กันแต่ว่าพอเราจบจากเกมปุ๊บเราก็คือเพื่อนกัน
ใช่
เราเนี่ยแหละ
ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็เข้าไปดูกันได้เยอะๆเลยนะครับแค่มีโค้กไกลแค่ไหนก็ใกล้กันมันดีจริง
ก็ใกล้กันเลยเหรอ
โอเคครับถ้าดูจบแล้วนะครับกันขอมาเล่นเกมสานสัมพันธ์ของเรา4คนกันต่อดีกว่า
ได้เลย
เกมผัดกันพลิกกติกาคือผู้เล่นต้องใส่ชุดลมแข่งกันเก็บกระดาษด้านสีของตัวเองให้ได้มากที่สุดโดยจะมีอุปสรรคเป็นฝ่ายตรงข้ามมาพลิกกระดาษเป็นสีตรงข้ามเพื่อห้ามเก็บทีมไหนเก็บกระดาษสีของตัวเองได้มากที่สุดคือผู้ชนะครับ
โอเค
3 2 เริ่ม
พลิก
นี่ใครอ่ะ
ข้าวตัง
กับใครพี่ออฟเหรอ
กับปาปีเพราะว่านิวกับพี่ออฟอยู่ทีมเดียวกันปะใช่ปะ
เกลียดชุดอะ
One, two, three, four, five.
เลข9 10 11 12
45 47ครับ
เก่งมาก
ถึงเวลานะ
พี่กันพี่ออฟ
นะครับ
กูก็ทีมพี่ออฟอะไรอ่ะกูทีมพี่กัน
พลิก สีที่การต้องเก็บนะครับเป็นสีดำ
ไม่รู้
เมื่อกี้เนี่ยผมทำได้ 47 ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยถ้า
ติ่งเขาตังไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่โอเค5 4
มึงติ่งพี่กันไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็อยู่ทีมพี่กันเนี่ย
กูติ่งพี่ออฟ
เขาสรุปเขาอยู่ทีมเดียวกันปะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาใส่ชุดเหมือนกันนะ
เอาไอ้นีโอพลิกเร็วนีโอ
เนี่ยอยู่ทีมเดียวกันนีโอมึงอะ
เหรอ
เนี่ยกูทีมพี่ออฟมึงทีมพี่กัน
กูทีมพี่กัน
เออ
พี่กันน่ารักมากเลยนะใส่ชุดเดียว
โอเคหมด
1 2
เขาตังน่ารักอ่ะ
4 5 6 7 8 9
ข้าวตังอยู่ทีมเดียวกับ
พี่กัน
เออ
50
เอ้ยชนะว่ะ
อ่ะเท่ากับว่าเกมนี้เราแพ้
ใช่เนี่ย
โอเคมาถึงเกมสุดท้ายนะครับ เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าลูกฆ่าใครอย่าแตะกติกามีอยู่ว่าทั้งสองทีมนะครับ ต้องแข่งกันรับส่งลูกบอลนะครับ ด้วยเท้าทีมไหนนะครับทำลูกบอลตกพื้นก่อนแพ้
มา
ขาก็สั้นอีหนู
ไอ้นีโอหน่อยส่งมาได้
อุ้ย ตอกตอกตอก
โอ้ยปะเปียกลัวลูกโป่ง
ตอก เออ
โอ้โหแสลม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหนื่อยครับ มาแล้วครับ
ขายของ
ครับ
ขอบคุณครับ
กินทั้งรายการนะรายการเนี้ย
สมหวานนะจ๊ะ
เฮ้ยเป้า
โอ้ย
ชงเอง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  เดี๋ยว
ถึงเกมจะจบไปแล้วนะครับแต่ว่ามิตรภาพของพวกเราก็ยังคงมีอยู่นะครับ
แต่ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้
อืม
ใช่แต่ว่า
เหนื่อยเนาะ
ใช่เหนื่อยมากแต่ว่า
เหนื่อยจริง
ดีครับพี่
พี่
นีโออ่ะ
ผมเนี่ยต้องบอกว่าขอบคุณมากๆ คือวันนี้สนุกมากมาเล่นเกมกัน
อือ
คืออยากมาอีก
อยากมา
มาอีก
มาสิมามามา
บอลโค้กด้วย
บอลโค้กบอลโค้ก
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณโค้กมากๆเลยนะครับ
จะจบแล้วเหรอ
ไกลแค่ไหนก็ใกล้กันครับ
ตบมือแล้วก็ฝากด้วยนะครับ รายการต่างๆจาก GMMTV นะครับ สามารถไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ผมที่ Channel ของ GMMTV ใน YouTube นะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆทั้งข้าวตังแล้วก็นีโอนะครับที่มาร่วมรักกลับด้วยกันแล้วก็เล่นเกมกับเราวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะไปกันตามธรรมเนียมของรายการของเรา
อ่ะว่าไง
ต้องถ่ายรูปโพลารอยด์ก่อนนะครับ
ดูเหนื่อยวิชุดนี้น่ารักมากเลยที่เขาตั้งใจอ่ะ
เออเขามีทำนองอยู่
อะไรวะเนี่ย
มา มา ไป
พี่ออฟได้ข่าวว่าเป็นคุณครูคุณปิ๊กอยากให้ฟังพี่เขานั้น speak English แล้วคุณจะไม่คาดคิด เพราะเขาออกเสียงชัดกว่าคุณแอนดรูบิ๊ก
มาต่อต่อต่อ
แต่เรื่องภาษามันไม่ใช่เรื่องหน้าทีเพราะผมชอบดูรูปพี่เขาใน IG โอ้โหป่าปี๊แต่มัวใส่แว่นซะเหมือนคนขายลอตเตอรี่ ต้องขอโทษขอโทษพี่ออฟจากใจ เพราะผมไม่ได้คิดในสิ่งที่พูดไป ก็พี่ดูดีจะไม่เหมือนใครบอกเลยว่าน้องคนนี้อยากร่วมงานกับพี่สุดหัวใจ
เออ
โอเคครับ วันนี้นะครับ เราขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย Good night นะคะ
จบแล้ว
ขอขอบคุณโค้กแค่มีโค้กไกลแค่ไหนก็ใกล้กัน
จบแล้ว
มาห้ามไม่ให้ฉัน
รักก็ไม่ต้องน่ารักทำหน้าแบบเนี้ยไม่รักไม่หลงหรอกยากเลย คนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัดทำเฉยเมยมาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองก็แอบคิดถ้าคื
น่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ
เธอช่างดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดี
จบแล้ว
กว่าที่เจอ
จำได้ค่ะสุดท้าย
จะรักเธอจนหยุดหายใจ
จะรักจนหยุดหายใจ ติ่งแน่ๆจะไปแล้วค่ะทุกคน รู้สึกยังไงบ้างนะ
รู้สึกเขินอยากกลับไปดูอีช็อตที่แบบว่าช็อตที่นีโอชงมาก
พี่เนี่ยไปถามคนอื่นเขาเยอะแยะ
อ่ะทำไม
แล้วพี่เนี่ยไปชอบพี่กันตอนไหนชอบพี่กันตอนไหนชอบพี่กันตอน
ไอ้ยา
ชงเข้มมากจริงๆ จริงๆทุกคน รู้สึกมีความสุขไม่ได้เห็น moment แบบนี้นานแล้ว
อิ่มเอมใจเวอร์ อันนี้นี่คือส่วนหนึ่งในการแบบว่าคลายเครียดของพวกเรานะทุกคน
นั่นแหละ ใช่ happy happy และเชื่อว่าทุกคนแบบว่าที่แบบว่าเป็นติ่งแบบศิลปินดาราหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเกาหลีอะนั่นแหละ ก็คือ ติ่งไปเลยไม่ต้องอายใครมันเป็นความสุข
ใช่ ใช่
ไม่ต้องไปฟังใครว่าใครจะพูดอะไรนะคะ
นั่นแหละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ รายการของเราในวันนี้ อย่าลืมไปติดตามพี่ออฟพี่กันด้วยนะเดี๋ยวจะให้ออนเนี่ยแปะไอจีไว้ตรงนี้ชื่ออุ้ยออนไม่ได้ตัด
ออนไม่ได้ตัดนะคะ EP นี้
ลืมยังไงก็ฝากทุกช่องทางการติดตามของ
นั่นแหละ
Friendship ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น
Facebook Instagram หรือว่า TikTok
ใช่แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยทุกคนคอมเมนต์ให้ด้วยก็ดีนะจริงๆเลย
แบบว่าอยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากจะให้ไปที่ไหนก็บอกเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าเราจะตามทุกคนไปจะไปทำตามแน่นอน
หรือว่าอยากจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับออฟกันก็บอกมานะคะ
ใช่ใช่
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 หรือว่าอยากให้ติ่งใครก็บอกนะคะ
ใช่เราจะไปหามาดูเองทุกคนถ้าทุกคนบอกมาเราก็จะทำ
เพราะว่าเรื่องชิปเป็นเรื่องง่ายของสาววายอยู่แล้วนะคะ
โอเคค่ะวันนี้ก็คือบ๊ายบา
บ๊ายบาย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 
ย นี่ก็คือแปลว่าอะไรอะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ติ่งแน่ๆติ่งแน่ๆจริงๆนะ
ติ่งแน่ๆนะ ว้าว